จากสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ส่งผลต่อการใช้ชีวิตของประชาชนที่นำไปสู่การเจ็บป่วย และปัญหาทางสุขภาพมากขึ้น ทำให้ผู้รับบริการในหน่วยบริการภาครัฐของโรงพยาบาล สังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีความแออัดของประชาชนที่มารับบริการด้านสุขภาพของหน่วยบริการ ทั้งนี้เนื่องจากการขาดแคลนทรัพยากรด้านสาธารณสุข ทั้งด้วยการขาดแคลนบุคลากร สภาพคล่องของการเงินการคลังของหน่วยบริการไม่มั่นคง เนื่องจากเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโดยไม่แสวงหาผลกำไร ตลอดจนการคาดหวังต่อการรักษาด้วยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย และการรับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงขั้นตอนการเข้ารับบริการที่มีความซับซ้อน มีระยะเวลารอคอยที่ยาวนาน และการเข้าถึงบริการการแพทย์เฉพาะทางที่มีอย่างจำกัดในเวลาราชการ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้มีนโยบายให้บริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ หรือ Special Medical Clinic เอส เอ็ม ซี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เพื่อการแก้ไขปัญหาลดความแออัดของผู้มารับบริการ โดยมุ่งเน้นให้มีการจัดบริการที่ตอบสนองความต้องการทุกระดับได้อย่างครอบคลุมและเหมาะสม ซึ่งเป็นการเพิ่มทางเลือกและโอกาสในการเข้าถึงการจัดบริการทางการแพทย์ ตลอดจนการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด สามารถธำรงบุคลากรที่มีศักยภาพให้อยู่ในระบบสาธารณสุขภาครัฐ เพื่อให้การจัดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความเป็นธรรมในการให้บริการ กระทรวงสาธารณสุขจึงกำหนดนโยบายการจัดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ดังนี้ หนึ่ง จัดบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มผู้รับบริการทุกระดับได้อย่างครอบคลุมเหมาะสม สอง ลดความแออัดของผู้รับบริการในหน่วยบริการภาครัฐในเวลาราชการ สาม ธำรงบุคลากรให้คงอยู่ในระบบบริการสาธารณสุข สี่ บริหารจัดการทรัพยากรภาครัฐให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ห้า สร้างความมั่นคงด้านการเงินการคลังสุขภาพให้กับหน่วยบริการภาครัฐ หก พัฒนาศักยภาพการให้บริการและพัฒนาบุคลากรด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดบริการที่มีคุณภาพ การจัดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ เป็นการจัดบริการสำหรับประชาชนเพื่อเพิ่มทางเลือกและโอกาสในการเข้าถึงการจัดบริการทางการแพทย์โดยแพทย์เฉพาะทาง สำหรับผู้รับบริการที่สมัครใจและที่ไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉิน ในหน่วยบริการที่มีความพร้อมทั้งด้านบุคลากรและทรัพยากรสุขภาพ นำมาซึ่งความพึงพอใจของผู้รับบริการ ตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการทรัพยากรสาธารณสุขให้เกิดประโยชน์สูงสุด ธำรงบุคลากรสาธารณสุขไว้ในระบบบริการสุขภาพ เพิ่มความมั่นคงด้านการเงิน การคลังสุขภาพ ให้กับหน่วยบริการ โดยสามารถให้บริการได้กับผู้ป่วยในทุกสิทธิประกอบด้วย สิทธิกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามสิบ บาท สิทธิข้าราชการ สิทธิประกันสังคมและประกันชีวิต โดยจ่ายค่าส่วนต่างจากสิทธิของผู้ป่วยที่ได้รับ ทั้งนี้หน่วยบริการแจ้งความประสงค์ขอเปิดบริการ ต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการภายในหน่วยบริการ การจัดทำแผนการดำเนินการและผลที่คาดว่าจะได้รับ การประชาพิจารณ์แก่ประชาชน และส่งหนังสือขอเปิด อนุมัติ ไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด หรืออธิบดีกรมอนุมัติการเปิดบริการ ประเภทการจัดบริการคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ประกอบด้วย บริการผู้ป่วยนอก และบริการตรวจพิเศษ โอ พี ดี and Investigation บริการผู้ป่วยใน Special ไอ พี ดี บริการผ่าตัดและหัตถการที่ไม่วิกฤตและไม่ฉุกเฉิน Elective Surgery Procedure ซึ่งหน่วยบริการกำหนดประเภทการจัดบริการ วัน เวลา และสถานที่ ตลอดจนขั้นตอนการเข้ารับบริการ อัตราค่าบริการ และการแจ้งสิทธิในการรับบริการให้ประชาชนรับทราบ ก่อนการเข้ารับบริการ การบริหารจัดการด้านการเงิน การคลัง ให้หน่วยบริการจัดเก็บค่าบริการจากผู้มารับบริการในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ไม่เกินอัตราตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องอัตราค่าบริการในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และให้หน่วยบริการจ่ายค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ ไม่เกินอัตราตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องอัตราค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการของหน่วยบริการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หรือฉบับปรับปรุงใหม่ ปัจจุบันมีหน่วยบริการเปิดให้บริการแล้วจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ แห่ง ครอบคลุมทั่วประเทศ เพิ่มความสะดวกให้ประชาชนในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์เฉพาะทาง เพิ่มทางเลือกให้ผู้รับบริการ ลดความแออัด ลดการรอคอย
การดำเนินงานของคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลา เป็นการส่งเสริมให้คนไข้ที่ไม่ใช่คนไข้ฉุกเฉินได้เข้ามารับบริการนอกเวลากับแพทย์เฉพาะทาง ในอัตราค่าบริการที่สมเหตุสมผล แล้วก็เป็นการช่วยลดระยะเวลารอคอยและลดความแออัดในเวลาราชการ นอกจากนี้ยังเป็นการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในโรงพยาบาลให้ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ ข้อดีของการเปิดคลินิกนอกเวลาในโรงพยาบาลนะคะ คนไข้บางส่วนเนี่ยไม่สะดวกในการที่จะมาในเวลาราชการ ซึ่งเขาก็สะดวกมานอกเวลา ในบางครั้งเนี่ยคนไข้ที่มาในเวลาบางครั้งต้องมาคนเดียวไม่ได้มากับญาติกับลูก แต่พอมาเป็นนอกเวลาราชการเนี่ยก็ทำให้ญาติเนี่ยสามารถมาร่วมกับคนไข้ได้ แพทย์ก็สามารถคุยเรื่องต่างๆกับญาติได้ค่ะ นอกจากนี้ก็คือเราพบว่ายังมีคนไข้บางส่วนที่มาในเวลาราชการเนี่ยมาไม่ได้ก็กลายเป็นว่าขาดนัด ทำให้พอมีนอกเวลาราชการพบว่าคนไข้มานัดต่อเนื่องและการรักษาคุณภาพดีขึ้นค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ กองบริหารการสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวง ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ สองสี่ห้าเจ็ด